บ้านพักสวยๆ สไตล์รีสอร์ททรงมินิมอลค่ะ จะบอกเลยค่ะว่าใครได้บ้านหลังนี้ไปคือคุ้มมากๆนะคะ บ้านมีเนื้อที่ 50 ตารางวาค่ะ มี 1 ห้องนอน 1 ห้องน้ำ 1 ห้องครัวนะคะ แล้วก็มีดาดฟ้านะคะ ไว้ชมวิวชมพระอาทิตย์ตกยามเย็นค่ะ จิบกาแฟเบาๆ ยามเช้าเหมาะมากๆนะคะ ท่านเจ้าของนะคะต้องการขายอยู่ที่ 1.9 ล้านนะคะ เป็นโฉนดครุฑแดงค่ะ สามารถยื่นกู้ได้หรือจะผ่อนตรงกับท่านเจ้าของได้เลยนะคะ บ้านจัดไว้น่าอยู่มากๆค่ะ มีเฟอร์นิเจอร์มีแอร์ให้เรียบร้อยแล้วนะคะ ก็ที่แปลงนี้นะคะ ติดกับอ่างเก็บน้ำห้วยปือนะคะ ด้านหลังแปลงที่ดินเป็นคลองนะคะร่มรื่นน่าอยู่อยู่ติดธรรมชาติเลยค่ะ มีเพื่อนบ้านไม่เหงาไม่เปลี่ยวน้ำไฟเข้าถึงนะคะ สนใจก็ติดต่อแม่ชีวินเข้ามาที่ 0843626516 หรือจะแอดไลน์ ID OUI1803 ขอบคุณค่ะ